มิตรภาพ ความรัก ความผูกพัน และความจริงใจ ถ้าคุณได้จากใคร รักษาไว้ดีๆนะ เพราะบางคนหาทั้งชีวิต ก็หาไม่เจอ ท่องเที่ยวไหว้พระขอพร สามวัดในหนึ่งวัน ได้สี่แห่งคือ หนึ่ง วัดวีระโชค สอง วัดพระธาตุวายโย สาม ซีวอล์กวัดหงส์ทอง และบางปูเป็นที่สุดท้าย ถ้าใครมีโอกาสหาเวลาหนึ่งวัน จัดสรรเวลาวางแผนท่องเที่ยวในหนึ่งวัน จนครบทุกที่ จะมีความสุขทั้งอิ่มใจได้ทั้งบุญและความสุขกลับไปด้วย วันนี้เราได้ออกเดินทางไปเที่ยววัดใกล้ๆกรุงเทพกันดีกว่าที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นที่อยากให้ทุกคนได้มาสักการะไหว้พระขอพรกันอย่างมากจริงๆ ชื่อวัดวีระโชคธรรมารามแห่งนี้ มีทั้งความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์มากมาย แบบที่ว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือ องค์หลวงพ่อโสธรขนาดใหญ่ และอุโบสถแก้วกลางน้ำ และหลวงพ่อห้าพี่น้องห้าพระองค์ ประกอบด้วยหลวงพ่อโสธร และหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และหลวงพ่อวัดเขาตะเภาอีกด้วย ที่ตั้งตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ใครเคยได้ยินชื่อวัดหงส์ทอง วัดกลางน้ำในทะเล จังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้างไหม วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามโดดเด่นด้วยเจดีย์สีทองอลาม และยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามไม่ธรรมดาเลย วัดหงส์ทอง วัดกลางทะเล ที่มีชื่อเสียงในเขตรอยต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดสมุทรปราการ ตัววัดตั้งยื่นออกไปในพื้นน้ำทะเล เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของคนจังหวัดฉะเชิงเทราและชาวจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง ล่าสุดทางวัดได้มีการเปิดจุดสกายวอล์กวัดหงส์ทอง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชม ซีวอล์กหรือทางเดินลงทะเล แห่งแรกของประเทศ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับประชาชนได้อีกด้วย ใครกำลังจะมองหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ หรืออยากไปไหว้พระขอพรใกล้กรุงเทพ ก็ต้องจัดให้เลย เปิดแล้วซีวอล์กทางเดินกระจกใสยื่นลงไปในทะเล แลนด์มาร์คใหม่ที่วัดหงส์ทองจังหวัดฉะเชิงเทรา วัดหงส์ทองทางเดินกระจกใสที่ยื่นลงไปในทะเล มีความยาว สี่สิบ เมตร กว้าง สาม เมตร ใช้กระจก สองร้อยสี่สิบ แผ่น ซึ่งกระจกจะหนา สาม ชั้น ชั้นล่างสุดจะกันกรดกันด่าง ชั้นที่สองเป็นกระจกที่มีความหนายืดหยุ่น ส่วนชั้นที่สามเป็นกระจกนิรภัย โดยแต่ละแผ่นจะมีความหนา สิบ มิลลิเมตร ในการรองรับน้ำหนักคนได้ สองร้อย คน จุดซีวอล์กแห่งนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งอาจจะมีการทำให้กลายเป็นทางเดินไปยังจุดชมวิวกลางทะเล ที่ไม่เหมือนใคร มีจุดชมวิวที่มองออกไปจะเห็นทะเล เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นจะดูเหมือนอาคารนี้ลอยอยู่ในทะเล ส่วนชั้นบนสุดของพระธาตุคงคามหาเจดีย์ มีเจดีย์สีทองอร่ามตั้งเด่นอยู่ สามารถเข้าไปชมด้านในได้ ซึ่งด้านในมีแท่นบูชาพระธาตุอรหันต์ในทะเลเป็นแห่งแรกในโลก ที่อยู่ถนนสุขุมวิท ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดห้วยน้ำซับ หรือที่เรียกกันติดปากว่า วัดพระธาตุวายโย ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเขตอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา แวะชมพระมหาเจดีย์พระธาตุวายโย รูปเจดีย์สามสี มีไม่เหมือนที่ไหน งดงามแปลกตาราวกับช้างเผือกในป่าใหญ่ ภายในมีลวดลายวิจิตรสวยงาม กราบสักการะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และขึ้นไปชมชั้นบนของเจดีย์ เพื่อชมวิวทิวทัศน์ อ่างเก็บน้ำ ลาดกระทิง และยังมีภาพเขียนสีน้ำมัน ที่เขียนถึงเรื่องเล่าของชาววายโยนาคนคร ภาพประวัติเล่าเรื่องชาววายโย เป็นภาพเล่าเรื่องราวในช่วงสงครามระหว่างไทยกับขอม ขณะที่ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบขอมอยู่นั้น เจ้าขุนบุญนายท่านหนึ่งจึงได้พาไพร่พลหลบหนีออกมา ในระหว่างนั้นเองท่านได้เกิดนิมิตขึ้นว่า มีเทวดาบอกให้ตั้งรกรากใหม่ที่ตรงนี้ ซึ่งเคยเป็นเมืองพญานาค จะทำให้บ้านเมืองจะมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ซึ่งต่อมาท่านได้สร้างเมืองวายโย จนกลายมาเป็นเมืองที่มีความสุขเจริญรุ่งเรืองมาก การค้าขายรุ่งเรืองผู้คนผาสุกรักในศาสนาและตั้งอยู่ในศีลธรรม วัดห้วยน้ำซับ เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างไปจรดบริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง ส่วนที่โดดเด่นที่สุดภายในวัดคือ พระมหาเจดีย์พระธาตุวายโย เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ สูง สามสิบเก้า เมตร เสาแกนกลางประดิษฐานพระพุทธเจ้าปางยืน ห้าพระองค์ เปรียบได้กับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ทุกพระองค์มีพุทธลักษณะกำลังก้าวย่าง และมีพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งที่มีสีพระวรกายเป็นสีเทา พระหัตถ์ขวาอุ้มบาตร ส่วนพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นระดับอก และยังภาพเขียนสีน้ำมันที่เขียนถึงเรื่องเล่าของชาววายโยนาคนคร พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่กล่าวถึงได้แก่ พระกักกุสันทะพระพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพระพุทธเจ้า พระกัสสปะพระพุทธเจ้า พระสักยมุนีโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระอริยเมตไตรพระพุทธเจ้า เป็นองค์ในอนาคตที่ยังไม่ปรากฏ สถานตากอากาศบางปู ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท กิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากของวัยรุ่นหนุ่มสาวในยุคก่อนจนถึงปัจจุบัน บางปูยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวและดูนกที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเฉพาะนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวจากไซบีเรียมาในช่วงต้นฤดูหนาวของทุกปี โดยมีจำนวนนกไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ตัวในแต่ละปี และมีนกจำนวนมากกว่า สองร้อย ชนิดที่อาศัยอยู่ณที่นี้ที่บางปู บางปู หรือสถานตากอากาศบางปู ในชื่ออย่างเป็นทางการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบพักผ่อนตากอากาศทางชายทะเล ด้านอ่าวไทย มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทย บางปูได้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตามดำริของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยสามสิบเก้า ไร่ มีถนนปูน สะพานสุขตา ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของสถานพักผ่อนตากอากาศแห่งนี้ ซึ่งในเวลาต่อมา สะพานสุขตาได้มีการสร้างเป็นอาคารขึ้นใหม่ในปลายสะพาน ในชื่อศาลาสุขใจ ปัจจุบันเป็นร้านอาหารและเป็นที่นัดพบของผู้คน สติทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำให้เรื่องเล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ การพูดความจริงไม่มีประโยชน์ ถ้าพูดกับคนที่ไม่ยอมรับความจริง ไม่เคยโกรธใครอย่างมากที่สุด แค่เลิกคบ ไม่ได้เลิกคบเพราะโกรธ แต่เลิกคบเพราะไม่รู้จะคบไปทำไม อย่าทุกข์หรือสุขมากเกินไป จนลืมไปว่าจริงๆแล้วเราเป็นเพียงแขกที่มาเยือนโลกนี้เพียงชั่วคราว ไม่นานก็ต้องจากไป อย่าหวังพึ่งพาใคร จงทำให้ตัวเองดี ชีวิตจะมั่งมี เพราะเรานี้เป็นคนทำมิตรภาพดีๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันหรือเวลา แต่มันขึ้นอยู่กับการรักษาความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีให้ต่อหน้าและลับหลังคำพูดเป็นได้ทั้งดอกไม้ ทั้งยาพิษ คำพูดที่ไม่ได้ผ่านความคิด อาจทำให้มิตรกลายเป็นศัตรูได้จำไว้นะ การเอาคืน ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด การปล่อยให้มันไปตามกรรม คือสิ่งที่ดีที่สุด ยามเจ็บไข้จะได้รู้ว่าใครรัก ยามเจ็บหนักจะได้รู้ใครสงสาร ยามยากจนจะได้รู้ใครเจือจาน ยามเบิกบานจะได้รู้ใครยินดี ยามทุกข์ใจจะได้รู้ใครช่วยแก้ ยามพ่ายแพ้จะได้รู้ใครคิดหนี ยามโศกเศร้าจะได้รู้ใครปราณี ยามไม่มีจะได้รู้ใครเพื่อนเรา พระธรรมสุธี กัลยาณมิตร เมื่อเราคบคนดี
นั่งรถนี่ไป
มีศีลธรรม
ไปไปดูสกายวอล์ก
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
วัดหงส์ทอง
ในทางกุศล ย่อมเจริญขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม มิตรภาพ ความรัก ความผูกพัน และความจริงใจ ถ้าคุณได้จากใคร รักษาไว้ดีๆนะ เพราะบางคนหาทั้งชีวิตก็หาไม่เจอ
นี่ผม ธรรมชาติ